นี่เราก็ใส่
จับมันไว้เด้อ
น็อต ช่างโนช่างโน
บรรลัยการช่างครับ
ขาจะมี3ขานะครับ R R1 R2 R3 นะครับ R ก็อยู่ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ นะครับ
อันนี้ L
อันนี้ L L อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
ถ้ามันนั่งแถมนั่งเข้า
ตัวนี้ R3
บัวอันนี้นะ
R1 อยู่ข้างหน้านะครับ R2 อยู่ตรงกลาง อันนี้ R3 R3 อยู่ข้างหลังนะครับ3ขานะครับ นี่นะครับวิธีใส่ขาบันไดนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ได้เจาะบันไดนะครับ นี่เราใส่อย่างนี้เลย ใส่แล้วก็แหวน แหวนแล้วก็น็อตตัวเมียเลยนะครับ นี่คือวิธีใส่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ คือวิธีใส่ แล้วก็ใส่กันทั้ง6รูนะครับ มันจะมี6รูให้เราใส่นะครับ นี่นะครับใส่ทั้ง6รู
ถ้าไปซื้อรุ่นที่ออกจากศูนย์นะใช่ไหมไม่ใช่
นี่นะครับวางเทียบแล้วนะครับนี่
มันจะไปเบิ่งนั่นล่ะ มันจะเฮ็ดนี่ซอย
นี่นะครับเราเอาน็อตใส่ในรางนี้นะครับ ใส่เข้าไปในรางนะครับ แล้วเราก็ต่อกันกับขานี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเจาะนะครับไม่ต้องเจาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับทรงนี้ ทรงรองทรงนะครับโอ้ <laughs> นี่นะครับ บันไดข้างตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ4ประตูนะครับใส่กับแคปนะครับ มันก็จะเต็มๆนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ